สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ทุกท่าน อยู่กับน้อยแทรกเตอร์ค่ะ คิดถึงกันหรือเปล่าคะ กับเจ้าห้าพันเจ็ดเจ็ดของเรา วันนี้มาสองคันค่ะ เจ้าห้าพันก็มานะคะ แล้วก็เจ้ายักษ์ใหญ่ของเราก็มานะคะ นี่ไถหางหกค่ะ ลงหางสามแล้วก็ไถหางหกนะคะ วันนี้ จำเสียงกันได้ไหมเอ่ย เสียงแบบนี้นะคะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ สำหรับเจ้าห้าพันเจ็ดเจ็ดของเรา อันนี้พี่เขยของเสียน้อยนะคะ เป็นคนขับ ส่วนพี่น้อยแกก็ครองเจ้ายักษ์ใหญ่นะคะ ประจำตำแหน่งคนละคันเลยค่ะ วันนี้ได้ออกงานด้วยกันค่ะวันนี้ เจ้ายักษ์ใหญ่ไถหางสามแล้วก็ให้เจ้าห้าพันนะคะ มาไถหางหกพรวนค่ะ หางานให้กันหางานด้วยกันค่ะอันนี้จะไถไถกลบเข้าหาตอยางนะคะ ไถหางหก เขาจะปลูกมันนะคะ แล้วเราก็ไถพรวนนะคะ โอ้โห รากยางเยอะมากเลยค่ะ วันนี้ออกมาทำงานสองคันเลยนะคะ พี่น้องอากาศร้อนค่ะวันนี้ เมื่อวานไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะฝนตกใหม่ๆ วันนี้ร้อนมากเลยค่ะ แดดแจ้ดเลยเกาะรากยางนะ ดึงไม่ค่อยอยากจะไปเลย รากยางเยอะมาก เจ้าห้าพันของเรายังไม่ไปไหนนะคะ ยังอยู่บ้านไม่ได้ขายออกไม่ได้อะไรนะคะ ยังใช้ในบ้านค่ะ ใช้ไถสวนตัวเองบ้างออกรับจ้างบ้างนะคะ ยังอยู่นะคะ ยังอยู่ไม่ได้หายไปไหน เพียงแค่ไม่ได้ติดตามไปถ่ายคลิปนะคะ มัวแต่ยุ่งกับเจ้ายักษ์ใหญ่นะคะ วันนี้เลยมาทำงานด้วยกันเลยได้มาถ่ายให้ดูนะคะ รากยางมันเยอะก็จะไถยากหน่อยนะคะทุกคน โอ้โห ดูเป๊ะเลยค่ะ โอ้ ทำยากนะคะ รากยางมันเยอะมาก นี่ค่ะ เราก็ไถกบเข้าตอยางค่ะ อันนี้หางพรวนเราคิดไร่ละสองร้อยห้าสิบค่ะ ยังอยู่ที่ราคาเดิมนะคะ หางพรวนเราคิดไร่ละสองร้อยห้าสิบค่ะ ถ้าหางสามเราคิดไร่ละสี่ร้อย แต่ถ้าไถตอยางอย่างนี้ไถแหวกออกจากตอยางเฉยๆนี่เราก็คิดไร่ละสี่ร้อยค่ะ แต่ถ้าให้เราไถกลบเข้าตอยางคืนนี่ก็เพิ่มอีกไร่ละห้าสิบนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเจ้ายักษ์ใหญ่ว่าเจ้ายักษ์ใหญ่ทำอะไรนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ